คุณผู้ชมเคยไหมครับ ดึกๆรู้สึกหิว พอรู้สึกหิวนี่ก็ต้องออกมาเซเว่นนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชิมปูอัดทุกรสทุกยี่ห้อที่มีจำหน่ายอยู่ในเซเว่นแต่ละรสแต่ละยี่ห้อจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้จากในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปผมเองนี่เป็นคนที่ชอบกินปูอัดอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าดึกๆรู้สึกหิว ทำยังไงดีล่ะครับ ก็ต้องออกมาเซเว่นนะฮะ แล้วก็ออกมาที่เซเว่นเนี่ยเราก็จะเจอปูอัด ซึ่งเขาส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าคอเลสเตอรอลต่ำไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับคนที่อาจจะรักสุขภาพหรือว่าไม่ต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักตอนดึกนะครับก็สามารถที่จะ เลือกบริโภคเป็นปูอัดได้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ปูอัดนะครับ เขาจะบอกว่ามันเป็นปลาบดปรุงรสผสมกลิ่นปูนะครับ ก็วันนี้ในเซเว่นจริงๆมีจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม ยี่ห้อด้วยกันนะครับ แล้วก็ทั้ง สาม ยี่ห้อนี่ราคาเดียวนะครับ คือ สามสิบเก้า บาท เท่าที่ดูก็จะมี สอง เจ้าใหญ่ๆนะครับ เจ้าหนึ่งก็คือ tvi นะครับ กับอีกเจ้าหนึ่งก็คือจะเป็นของคานิโอ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่าปูอัดทั้ง สาม รส สาม ยี่ห้อ รสชาติจะเป็นยังไง มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกชื่อว่า tvi หรือว่าทวีวงศ์ Industry tvi เมก้าแครบ ก็คือเป็นเนื้อปลาบด ปรุงรสผสมกลิ่นปู พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าคอเลสเตอรอลต่ำนะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ตัวนี้นี่มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ถ้าเราพลิกดูจากด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามีส่วนผสมของเนื้อปลาบดมากถึง ห้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากทั้งสามตัวที่เราเลือกมาชิมเนี่ย ตัวนี้จะให้เนื้อปลาบด ก็คือมีส่วนประกอบของเนื้อปลาอยู่เยอะเลยทีเดียวนะครับ เยอะที่สุดเลยคือ ห้าสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยให้มาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดเอาเนื้อปูออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเนื้อปูนี่มีทั้งหมด สาม ชิ้น สาม แท่งด้วยกันนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้น้ำจิ้มซีฟู้ดแยกมาต่างหากนะครับ อ่ะ เราก็เอาตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ตัดออกมาแยกออกมาตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พอเราตัดแยกออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็เทลงมา อืม ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะมีความข้นความหนืดอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นชิมเนื้อปูเปล่าๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่าเนื้อปูเปล่า เอ่อ เนื้อปูอัดเปล่าๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ อืม ถ้าแช่เย็นไว้เนี่ยอร่อยฮะ ตัวนี้นี่อร่อยเลย ถ้ากินแบบเปล่าๆไม่จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ อืม อร่อยฮะ ตัวเนื้อเนี่ยเนียนนะครับ ตัวเนื้อเนี่ยเนียน อืม ตัวเนื้อเนี่ยเนียนมากๆเลย แล้วก็ความสะใจของปูอัดอันนี้ก็คือมาเป็นแท่งใหญ่นะครับ มาเป็นแท่งใหญ่กินได้หลายคำ สะใจดี ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองจิ้มตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูว่ารสชาติของตอนที่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มันจะเป็นยังไงนะฮะ อืม เผ็ด ค่อนข้างเผ็ดนะครับ สำหรับผู้ที่อาจจะไม่ชิมเผ็ด ไม่กินเผ็ดเนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามันเผ็ดอย่างผมเองจะไม่ค่อยกินเผ็ดนะฮะ มันจะเผ็ดหน่อยๆ คือไม่หน่อยเลยล่ะ มันก็เผ็ดเลยล่ะ เผ็ดแซ่บเลยสำหรับผู้ที่ชอบรสแซ่บเนี่ยผมว่าน่าจะชื่นชอบนะฮะ มาต่อกันด้วยตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนี้ก็ยังคงเป็น tvi ทวีวงศ์อินดัสทรีนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าปูเบนโตะนะครับ น้ำหนักก็ยังคง หนึ่งร้อย กรัมเหมือนกับตัวแรกนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ให้มาพร้อมกับ Japanese Soy Sauce and Wasabi นะครับ ตัวนี้ก็จะให้รสเผ็ดแบบวาซาบิ แล้วก็ จะให้ตัวโชยุนะครับ โดยที่ตัววาซาบิก็คือวาซาบิตราลานนา แล้วก็ตัวโชยุนี่ก็คือโชยุตรายามาโมรินะครับ หลังจากที่เราแกะซองออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวแท่งปูอัดเนี่ยเขาก็จะมีห่อพลาสติกมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับ คือเราก็จะต้องแกะไอตัวพลาสติกตัวนี้เนี่ยออกก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเห็นตัวปูอัดนะครับ ตัวปูอัดนี่คือเขาจะให้มาทั้งหมด แปด แท่งด้วยกันนะครับ อ่า เราก็จะต้องแกะไอตัวห่อพลาสติกออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราจะเริ่มชิมจากตัว ปูอัดที่เป็นปูอัดล้วนๆก่อนที่ยังไม่โดนวาซาบินะครับ อืม อืม ถึงแม้จะยี่ห้อเดียวกันแต่รสชาติต่างกันตัวนี้จะ จืดกว่าหน่อย แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะ ว่าเนื้อปลาเขาจะมีส่วนผสมอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่าควรจะจิ้มกับโชยุนะครับ แล้วก็ควรจะจิ้มกับวาซาบิด้วย เพราะฉะนั้นผมจิ้มกับโชยุดู แล้วก็ลองชิมดูว่าถ้าจิ้มโชยุเปล่าๆจะเป็นยังไงนะฮะ อืม หอม อืม หอมโชยุมากๆเลย สุดท้ายผมจะลองจิ้มกับโชยุ แล้วก็ ลองกินกับวาซาบิดูนะครับอ่ะคลุกวาซาบิเลยนี่ฮะ คลุกตัววาซาบิ หรือว่าเดี๋ยวเราก็กินตามเข้าไปก็ได้นะฮะ อืม จี๊ดครับคุณผู้ชม วาซาบิเขาจี๊ดใช้ได้เลย จี๊ดขึ้นจมูกเลยนะฮะ อืม ตัวนี้ ให้กลิ่นและรสแบบญี่ปุ่น ถ้ากินเปล่าๆมันจะจืดๆ แต่ถ้ากินกับโชยุมันจะเข้ากัน แล้วจะยิ่งเข้ากันกว่านั้น ก็คือถ้ากินกับวาซาบิด้วยนะครับ ผ่านจากตัวที่สองไปเรียกว่าโอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะ วาซาบินี่คือเผ็ดแซ่บซีดจริงๆเลยนะครับ มาถึงตัวที่สามสุดท้ายแล้วครับ ตัวนี้ชื่อว่าคานิโอแฟมิลี่นะครับ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าคานิโอ คานิโอนี่เป็นเขาเรียกว่าก้ามปูหิมะเทียม มาพร้อมกับวาซาบิและโชยุญี่ปุ่นนะครับ ช่วงนี้นะครับตัวคานิโอเนี่ยก็คือในแพ็คแบบนี้เนี่ยสามสิบเก้าบาทเท่ากันทั้งสามตัว แต่มาพร้อมกับแถมฟรี หนึ่ง ชิ้นขนาด สิบ กรัม เขาบอกอร่อยง่าย ไม่ต้องแกะฟิล์ม ตัวเมื่อกี้คือเราต้องแกะฟิล์มออกมาก่อนนะ มันแลดูประชดประชันยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ หลังจากที่เราตัดซองออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัว คานิโอแฟมิลี่ ก็จะมีตัวปูอัดมาให้นะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ในซองเนี่ย นอกจากว่าจะมีปูอัดมาให้แล้ว ก็ยังมีวาซาบิ วาซาบิก็จะเป็นยี่ห้อคานิโอเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีโชยุหรือว่าซีอิ๊วญี่ปุ่นให้มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นชิมตัวที่เป็นปูอัดล้วนๆกันก่อนเลยดีกว่านะฮะ อืม ตัวนี้เนื้อส่วนผสมของเนื้อปลาเนี่ย ไม่เท่ากับตัวแรกนะครับ แต่ว่าก็ให้มาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ตัวนี้จะให้กลิ่นและรสของความเป็นปูอัดมากมากกว่าตัวที่สองนะครับ ทีนี้เราจะลองชิมที่เป็นจิ้มโชยุดูนะครับ ตอนนี้ลองจิ้มจิ้มโชยุดู อืม พอจิ้มโชยุแล้ว โชยุมันมีความเค็ม อืม ทีนี้ เราจะลองจิ้มโชยุแล้วก็จิ้มวาซาบิดูนะครับ อืม ยอมรับเลยครับว่าวาซาบิของตัวนี้นี่ ไม่จี๊ดเท่าตัวที่สองนะฮะ ยังไม่จี๊ดเท่าอ่ะ อืม แต่มันก็มีความขึ้นจมูก ถ้าจะให้จี๊ดต้องยกให้ตัวที่สองเลยนะ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ คงจะต้องสรุปกัน ผมชอบเรียงลำดับเลยคือตัวแรกนี่ผมชอบมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สองชอบมาเป็นอันดับสอง ส่วนตัวสามผมว่ามันเค็มไปนิดนึง แล้วก็ตัววาซาบิมันไม่จี๊ดเท่ากับตัวสองนะครับ ใครที่ชอบวาซาบิจี๊ดจี๊ดต้อง ตัวสองเลยแนะนำเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาถึงช่วงท้ายของ คลิปนี้กันอีกแล้ว ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ ในช่องของอาจารย์เกษม คุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ในคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลย จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม